สวัสดีครับนี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมโดย Hongdangsurin มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เป็นเรื่องราวของมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆวันนี้มาพร้อมคอนเทนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี เหมือนเดิมชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีมวยแก้มือสองคู่นะ เอฟ ซี เดี๋ยวหงแดงจะหล่นทัศนะพร้อมคอมเมนต์เด็ดให้ เอฟ ซี ได้รับทราบรับฟัง เรามาที่คู่หนึ่งก่อนคู่หนึ่งถือว่าเป็นคู่หนึ่งประเภทร้อยปอนด์ร้อนวิชา วันนี้เจอกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ เดชยฤทธิ์สอเดชดำรงวันนี้ดวลกับศิลาชัย ดาบชาญกองปราบเดชยฤทธิ์เนี่ยสิบห้าจากตรังนะขณะที่ศิลาชัย สิบห้าจากสงขลาถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ของ นักสู้จากแดนใต้คนหนึ่งตรังคนหนึ่งสงขลา เดชยฤทธิ์เนี่ยล่าสุดนะชนะคมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมชนะเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นสุดท้ายนะ แพ้น็อกยกสี่พันโทสิทธิ์ครูต้อมขณะที่ศิลาชัยเนี่ยแพ้น็อกยกห้าทีมผ้าเบรกคอมแพคชนะน็อกยกสามชไนเปอร์กระเป๋าลิงกี้ชนะน็อกยกสามเพชรโชกุนโรงเรียนกีฬาขอนแก่น กึ่งฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะเดชยฤทธิ์เนี่ย น้ำหนักปล่อยๆนี่สี่สิบแปดขณะที่ศิลาชัยปล่อยๆก็สี่สิบแปด มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงว่าชื่อมาก่อนก็ต้องศิลาชัยนะศิลาชัยเนี่ย ผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะอาวุธเยอะหลากหลายโอ้โหขณะที่ เดชยฤทธิ์เนี่ยเดชยฤทธิ์ก็ไม่ธรรมดาถือว่าเป็นนักมวยสรีระรูปร่างดีกึ่งฝีมืออาวุธหนักแรง เดชยฤทธิ์เนี่ยเป็นมวยขวานะ เอฟ ซี แข้งขวาหมัดขวา สรีระรูปร่างดีในเหนียวแน่นโอ้โหยี่ห้อสิงห์มาวินเนี่ยไม่ธรรมดา ขณะที่ศิลาชัยนี่ศิลาชัยนี่ชื่อนี่เขาบอกว่าเก๋ากึกนะ กระดูกมวยมวยเบอร์มวยนี่ไม่ธรรมดาเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาเข่าแหลมแทงเจ็บ หัวจิตหัวใจดีเยี่ยมมวยคู่นี้เจอกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ วันนี้หงแดงชอบไปที่ศิลาชัยดาบจานกองปราบมองว่าเก๋ากว่านะกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยเขาบอกว่า เป็นประเภทร้อยปอนด์ที่แข็งโป๊กจริงๆวันนี้นะศิลาชัยดาบจานกองปราบจะเบียดเฉือนชนะเดชยฤทธิ์สอเดชดำรง สนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สองคู่สองเพชรบางธงสอเดชพันธ์ เจอกับขุนพลช้างบ้านลาด สิบเจ็ดปีจากสงขลานะน้ำหนักปล่อยๆหกสิบก็ต้องเพชรบางธง ขณะที่ขุนพลนี่สิบแปดจากโคราชปล่อยๆหกสิบเอ็ดโอ้โหซ้อมอยู่นู่นเลยช้างบ้านลาดเป็นคนอ่า รู้สึกว่าจะเป็นคนอุดรหรือไม่ก็โคราชนี่แหละ ฟอร์มล่าสุดของเพชรบางธงนะชนะพยัคฆ์ขาว สอสีทองชนะแพตตี้สอพงอมรสุดท้ายแพ้ ฤทธิชัยปอพินพัฒน์ขณะที่ขุนพลเนี่ย ชนะอาแพ้ข้าวเหนียวสิทธิ์กำนันนิรันดร์ชนะ อัปเดซซามี ชนะท็อปกันลูกเจ้าพ่อโรงต้ม มวยคู่นี้เคยเจอกันมาไหมเป็นเพชรบางธงชนะน็อกขุนพลยกหนึ่งที่ราชดำเนินนะ วันนี้มาแก้มืออีกครั้งที่ช่องเจ็ด ขุนพลเนี่ย สอเดชพันธ์เป็นมวยขวาเปิดเกมประเภทขาแรกขาลุยนะเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวบู๊ดุดันนะ อาวุธหนักแรงทุกเม็ดขณะที่ขุนพลเนี่ยซ้ายนะ แข้งซ้ายจัดจ้านหมัดหนึ่งสองออกได้ดีหมัดตัดลำตัวทำได้ดีนะโอ้โหมวยคู่นี้เคยแพ้ชนะกันมา วันนี้มาต่อยกลางวันนะที่ช่องเจ็ดสีมวยคู่นี้ หงแดงก็ยังอ้างอิงไปที่เพชรบางธงนะหงแดงมองว่าระบบ ระบบของทีมสอเดชพันธ์นี้ไม่ธรรมดาเขี้ยวนะเขี้ยวลากดินว่าอย่างนั้นเลยเขี้ยวลากดินระบบการฟิตซ้อม ของท่านรองเชษฐ์เนี่ยต้องชมนะว่าสอเดชพันธ์นาทีนี้ เขาไประดับโลก <laughs> อ่ะพูดอย่างนี้นะไปอ่าทีม ทีมอ่าสอเดชพันธ์นี่ไประดับโลกแล้ว ได้รับการยอมรับฝรั่งมาอยู่เยอะฟิตซ้อม วันนี้เพชรบางธง หนักแรงทุกเม็ดนะเบียดบทเบียดบท ถือว่าเป็นมวยคู่ ล้างตาที่น่าดูนะประเภทโป้งปิดบัญชีด้วยกันทั้งคู่ใครพลาดหลับหล่น วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรบางธง จะเบียดเฉือนชนะขุนพล ช้างบ้านลาดย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่ง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ มีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาที่รองคู่เอก รองคู่เอกเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล วันนี้เจอกับไกรทองพียูผ้าใบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่เคยเจอกันมาก่อน เด่นพยัคฆ์นี่ยี่สิบสองจากสตูลนะ น้ำหนักปล่อยๆนี่หกสิบสองซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชร ขณะที่ไกรทองพียูผ้าใบ ยี่สิบจากสุราษฎร์ซ้อมอยู่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์น้ำหนักปล่อยๆหกสิบสองแล้วมาเก็บตัวที่สอเดชพันธ์ ไม่ใช่อ่าเก็บตัวที่สอโชคมีชัย มวยคู่นี้นะจังหวะฝีมือก็ต้องเด่นพยัคฆ์ เด่นพยัคฆ์นี่ครบเครื่องหลากหลายนะ เอฟ ซี ขวาแข้งขวาจัดจ้างฝีมือสมองมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว ขณะที่ไกรทองนี่เปิดเกมบู๊ดุดันเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวขาแลกขาลุยบู๊ล้างผลาญ มวยคู่นี้จังหวะฝีมือเจอบู๊ล้างผลาญวันนี้หงแดงชอบไปที่จังหวะฝีมือของเด่นพยัคฆ์ มองว่าเด่นพยัคฆ์นี่ครบเครื่องหลากหลายนะอาวุธโอ้โหคม สมองมวย ไอ คิว ดีวันนี้ไม่หลับไม่หล่นยาวๆนะ ดูว่าเด่นพยัคฆ์ดูดีกว่าวันนี้เด่นพยัคฆ์จะเบียดเฉือนชนะไกรทองพิยูผ้าใบ เบียดเบียด มาที่คู่เอก คู่เอกถือว่าเป็นคู่มวยล้างตานะ วุฒิกรสวนน้ำธารคีรีวันนี้เจอกับฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้มหนึ่งร้อยยี่สิบสาม มวยคู่นี้เคยแพ้ชนะกันมาที่นู่นเลยใต้นะ ที่ใต้รู้สึกว่าจะเป็นสุราษฎร์นะ สุราษฎร์ธานี วันนั้น วุฒิกรแพ้คะแนนลงมานะเดี๋ยวหงแดงจะเล่าให้ฟัง มาดูวุฒิกรก่อนวุฒิกรในยี่สิบจากกระบี่ น้ำหนักปล่อยหกสิบเอ็ดขณะที่ฤทธิเดชเนี่ย ยี่สิบจาก บุรีรัมย์ปล่อยปล่อยหกสิบเอ็ด วุฒิกรซ้อมอยู่สวนน้ำธารคีรี ฟอร์มล่าสุดวุฒิกรนี่นะ ชนะเพชรศิลาวอุรุชา แพ้ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้มแพ้ดอกไม้ป่าท็อปแพรรี่ ขณะที่เดชฤทธิ์เนี่ยฤทธิเดชขณะที่ฤทธิเดชไม่ใช่เดชฤทธิ์นะฤทธิเดชเนี่ย ชนะ เพชรสมานสอสมานกาเมน ชนะฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์ ชนะวุฒิกรสวนน้ำธารคีรี จังหวะฝีมือก็ต้องฤทธิเดชนะเป็นมวยซ้ายขณะที่วุฒิกรเนี่ยครบเครื่องหลากหลาย เข่าในอาชีพนะ มวยคู่นี้เคยแพ้ชนะกันมาวันนั้นชกกันที่สุราษฎร์ ยกสามนะเป็นวุฒิกร พลาดนะ โดนหมัดโดนศอกเอียงไปเอียงมานะ เอฟ ซี โดนหมัดโดนศอกเอียงไปเอียงมา หลังจากนั้นฤทธิเดชก็เอามาออกชกประคองเกมวุฒิกรเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชน เกมยกสี่ยกห้ามองว่าเบียดคู่ขี้สูสีแต่ ฤทธิเดช วันนั้นนะมองว่าได้ลูกอาการนะได้ลูกอาการยกสามศอกแล้วก็ต่อยหมัดวุฒิกรเอียงไปเอียงมา สุดท้ายครบห้ายกฤทธิเดชชนะ วุฒิกรสวนน้ำธารคีรีวันนี้มาเจอกันที่ช่องเจ็ดถือว่าเป็นคู่มวยล้างตา มวยคู่นี้วันนี้นะ หงแดงชอบไปที่วุฒิกรนะชอบไปที่ครบเครื่องหลากหลายในเหนียวแน่นวันนั้นนะถ้าเกิดว่าไม่พลาดโดน เอียงไปเอียงมาก่อนนะหงแดงมองว่าวุฒิกรดูดีกว่าเดินเบียดเดินชนนี่แหละ ฤทธิเดชก็ ดูเหมือนว่าจะไปไม่เป็นเหมือนกันแต่เมื่อครบห้ายกกรรมการรวมใบให้คะแนนชูมือให้ฤทธิเดชชนะ วันนั้นผลพวงมาจากยกสาม ได้อาการ คู่ต่อสู้เมานะโดนศอกโดนหมัดเมาเอียงไปเอียงมาสุดท้ายฤทธิเดชเบียดเฉือนชนะวันนี้มาเคยเจอกันที่ช่องเจ็ด วันนี้หงแดงชอบไปที่วุฒิกรสวนน้ำธารคีรีวันนี้จะล้างตานะ จะล้างตาได้เป็นผลสำเร็จหงแดงมองว่า วันนี้วุฒิกรค่อนข้างพร้อมกว่า ขณะที่ฤทธิเดชนะดูว่าไปเป็นทหาร ดูว่าไปเป็นทหารการกลับมาจากเป็นทหารพร้อมแค่ไหน วันนี้มาเจอวุฒิกรที่ซ้อมเต็มที่วันนี้ถ้าเกิดว่าฤทธิเดชมาต่ำกว่า แปดสิบห้าหรือเก้าสิบวันนี้เสร็จแต่ถ้ามาแบบเก้าสิบหรือร้อยมองว่าฤทธิเดชดูดีกว่าวันนี้ถ้าเกิดมาต่ำกว่าเก้าสิบเสร็จ วันนี้หงแดงชอบไปที่วุฒิกรจะเบียดเฉือนชนะฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้ม สนุกนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบเจ็ดสิงหาคมโดย Hongdangsurin ชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งศิลาชัยดาบชานกองปราบ โอ้วันนี้กระดูกมวยเบอร์มวยเก่ากึกอาวุธมวยเนียบในเหนียวแน่นขาแรกขาลุย วันนี้จะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นน้องเนี่ยไม่รุ่นเดียวกันนี่แหละแต่กระดูกมวยมวยเบอร์มวยเป็นรองอย่างเดชยฤทธิ์ สอเดชดำรงสนุกนี่คือชอบหนึ่งนะชอบไปที่ศิลาชัย ชอบสองวันนี้ชอบเพชรบางธงสอเดชพันธ์มวยเคยชนะมา ชอบมาตรฐานของค่ายนะ การทำมวยของสอเดชพันธ์ระดับโลกไปแล้ว วันนี้ชอบสองชอบเพชรบางธงส่วนชอบสาม วันนี้ชี้ชัดไปที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะไกรทองพียูผ้าไปส่วนชอบสี่วุฒิกรสวนน้ำทานคีรี วันนี้จะล้างตาได้เป็นผลสำเร็จ เรื่องของสภาพร่างกายมองว่าวุฒิกรดูดีกว่าขณะที่ ฤทธิเดชเนี่ย ฤทธิเดชเนี่ยหงแดงมองว่าไปเป็นทหารความพร้อมดีขนาดไหน วันนี้มาชกเป็นคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีช่องเจ็ดถ้ามาต่ำกว่าเก้าสิบเสร็จวันนี้หงแดงมองว่าวุฒิกรร่างกายดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะล้างตาฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้มได้แบบสนุก ชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ